โอ้สวย ดอกแรกของคลิปนี้ทุกคน อู้ หัวหลุด หัวหลุดเลยจ้า นี่ พาดสวย เก็บไปก่อนจ้ะ วันนี้จะตัดขานะคะแต่ยังไม่ตัดตอนนี้โอ้ ตายแล้วออกแล้วทุกคนโอ้ งาม สวยจ้ะ ไปเห็นอีกดอกหนึ่งแล้วทุกคน ไปต่อไป เห็ดมันปูงามๆ ดู เห็ดผึ้งขมขมขมพี่น้องเอ้ย ขมมาก ขม เก็บให้ดูเฉยๆค่ะ ขม ขมเกิน สวยมากเลย ขาวจั๊วเลยจ้ะ ตัดขาซะหน่อย สวยมากเลย สำรวจเห็ดค่ะทุกคน งาม งามหลายจ้ะ อู้ อู้สวย แต่ว่ามันเป็นโพรง มันเป็นโพรงค่ะทุกคน เดี๋ยวเด้อ หามีดก่อนนะ มีมีดอยู่ ขออนุญาตจ้า ตัดไปเลย ปาด อู้ สวย ปาด สวยมาก ทิ้งไว้นี่นะจ๊ะ ต้นไม่ใหญ่เลยจ้ะ อุ้ยดู อะไร เป็นหนอนนะทุกคน ดู เป็นหนอนกดมันโอ้โห ไม่ได้เลย ได้นิดหน่อย เฮ้ย สวยจ้ะ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยจ้า สวยมาก อีกบ่นอ มีอีกบ่จ้า ต้องหาดีๆจ้ะ ดูค่ะข้างถนน ไม่ต้องเดินไกลเลยจ้ะ สวยมากเลย งามงามงาม ตุมุตุมิ โอ้มีหนอนนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปตัดหรือเปล่าเนาะ สามดอกค่ะทุกคน อันนี้ใช่ไหมไหนดู ใช่หรือเปล่า ดูก่อน พาด ใช่จะใช่ โผล่กันมาแล้วจ้า โธ่ อีกดอกนึง อีกดอกนึง เดี๋ยวจะตัดขาแล้วนะจ๊ะ พี่ งามหลาย สวยมากเลยจ้ะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน งามอารามตายเลยจ้า ปาด ดอกงามปานนี้ อู้ อู้ สวยมาก นู่นน่ะ นู่นอีกดอก เดินไม่ถึงเห็ด ตามัวแต่ไปมองทางอื่น นี่ค่ะดูค่ะ งามหลายจ้ะ ตัดขาเห็ดทิ้งไว้ที่นี่นะจ๊ะ ไหนทุกคนมีอีกไหม เจอบ่ ดอกยังตุมุตุมิอยู่เลยจ้ะ ดูเสีย ไปดอกนี้ เฮ้ย ดอกงาม จะขึ้นรา สวยจัง ดูดอกนี้ ดอกนี้ขึ้นราแล้วมั้งคะนี่ ขึ้นราวะโน่ เฮ้ยยังไม่ขึ้นจ้ะ ว้าอีกลูกหนึ่ง ดู ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ทำไมฝั่งนี้มันเป็นแต่อย่างเงี้ยทุกคน นี่ เป็นหงิกงอยังไงพี่กล อุ้ยเห็ดผึ้งขาลาย นางก็มาร่วมวงกับเขา มันโอเคมากเธอสวย เห็ดผึ้งขาลาย ลายลายลายแต่ไม่ค่อยสวยเลยจ้ะ ดูอะเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดขานะคะ ดูค่ะโอ้มีรถมาจอดด้วยคันหนึ่ง เมื่อกี้ไม่เห็น ดู ว้าว สวยงามจ้า สวยมาก สวยมากเลยจ้ะ อย่าได้พลาดเชียว ฮึบ สวยงามจ้ะ แอบเห็นนางทากค่ะ นางกิน อู้ ดอกเดียว1 2 3 4แม่รุมกัน เจ๊ขอก่อนนะคะทุกคน นี่ อุ้ยได้หลายดอกอยู่จ้ะ ถือว่าไม่เสียเที่ยวจ้า เดี๋ยวจะพาน้องสาวไป ดูเห็ดอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ โอ้ย ตอนนี้โล่งแล้วจ้ะเดี๋ยวเดินดูใหม่จ้ะนี่จ้า เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า นี่งามสง่าเลยจ้ะเมื่อกี้เจ๊ก็เดินตรงนี้ทำไมไม่เห็น งงเลย โอ้ นี่ค่ะ สวยมากเลยขอ เอามีดนิดหนึ่งค่ะ ตัดขาตัดเชื้อไว้เลยจ้ะ นี่ ตัดขาเห็ดค่ะ อู้ขาวจั๊วเลย ว้าว งามมาก สวยโอ้อันนี้ตัดเลยจ้ะ เป็นทะแม่งทะแม่งเนาะอันนี้ นี่ทำไมมันเบาๆอันนี้ โอ้แต่ขาวจั๊วะเลยนะ โอ้โห สวยมาก นี่เห็ดผึ้งขาลายจ้า นี่ก็ไปทางนู้น กระจายเห็ดค่ะทุกคน กระจายเชื้อเห็ดไว้ สวยมาก ถูกใจมากเลย โอ้โห หนอนน่ะ เพียงดินน่ะ พยายามแบบบางๆนะ โอ้โห สวยจริงๆ แบบ ขาสวยมากทุกคนรอบนี้ นี่แหละถ้ากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ พอดูดอกนี้ <laughs> เสียงนก แล้วเห็ดข้าวจี่กำลังออกเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะ เห็ดข้าวจี่แต่เจ๊ยังไม่เคยลองกินเลยค่ะทุกคน มีใครเคยกินมาชวนเจ๊ไปกินมั่งเด้อ ฮะ คนที่แบบว่ากินอะ โอ้อันนี้แบบมันเปียกอะ ไม่สวยเลยอันนี้ เอาไหมทุกคนอันนี้ ได้แต่ขา โอ้ หมดดอกพอดี เสียดายเอาไปด้วย มันอยู่ใกล้ถนนนะทุกคน คนขับรถไปขับรถมาเขาก็มอง โอ้ดูค่ะทุกคน หนอนเต็มเลย นี่ค่ะ สวยมากจ้ะค่ะ ได้เท่านี้นะคะ ป่าเล็กนิดเดียว ตัดขาเรียบร้อยแล้วจ้า ป่ามันเล็กค่ะทุกคน ป่านี้ ป่าข้างทาง นี่ค่ะ เดินนิดเดียวก็สุดแล้ว นี่ค่ะ แต่ว่าเจ๊เดินช้าเดินกระเพกกระเพกเก็บเห็ดไปนะคะ เข้าได้แบบป่าข้างทางแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเดินไกลนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า